ทันข่าวร้อนในรอบวันกับชั่วโมงข่าว Post Today วิเคราะห์ทุกประเด็นอย่างชัดเจนกับ Post Today วิเคราะห์ และทุกคำถามมีคำตอบตรงใจกับสุรนันท์วันนี้ ติดตามชมรายการข่าวคุณภาพจาก Post TV ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ 20 น.ถึง 22 น.ทางช่อง 21 NextStep Television
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการสุรนันท์วันนี้นะครับ อยู่กับผมสุรนันท์เวชชาชีวะ ในสถานการณ์การเมืองที่เข้มข้นนะครับ เราได้มีโอกาสสัมภาษณ์บุคคลที่หลากหลาย แต่จริงๆแล้วกลุ่มคนกลุ่มหนึ่งซึ่งมีบทบาทสำคัญในการเปลี่ยนแปลงการเมืองไทยถึงทุกวันนี้ เราเองยังไม่ได้มีโอกาสได้คุยกับผู้แทนจริง ๆ เลยนะครับ อาจจะมีผู้ที่เกี่ยวข้องบ้าง แต่ตัวที่เป็นผู้ที่อยู่บนเวทีหลักของเวทีพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตย ยังไม่ได้มีโอกาสมา วันนี้เราจึงได้รับเกียรติอย่างยิ่งครับจากบุคคลที่เป็นผู้ดำเนินรายการเวทีพันธมิตรทุกเช้าจะได้ยินเสียงของเธอ บางคนก็แสบหู บางคนก็บอกว่าไพเราะนะครับ ก็แล้วแต่นานาจิตตังว่าจะอยู่ฝ่ายไหน คุณอัญชลี ไพรีรักษ์ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณอัญชลี
สวัสดีค่ะ
ไม่ใช่ตอนเช้าไม่ต้องสวัสดีสวัสดีผมพอแล้วคุยกันได้ เป็นยังไงคุณอัญชลีสถานการณ์ล่าสุด
ค่ะ ก
มีการยุบพ็รรคเรียบร้อย
ค่ะก็คงจะมีการประชุมกันหลังจากที่ยุบพรรคไปแล้ว3พรรคใช่ไหมคะ
นะครับ ครับ
ทางพันธมิตรแกนนำมหาแกนนำรุ่น1รุ่น2แล้วก็ที่ปรึกษาก็มีการประชุมกันที่บ้านพระอาทิตย์เพื่อที่จะ
อืม ครับ ครับ
วาง
กำหนดท่าที
ท่าทีหลังจากนี้ไปว่าพันธมิตรจะทำอย่างไรพันธมิตรจะเดินต่อไปอีกกี่ก้าวจะหยุดที่ก้าวไหนแล้วจะไปเป็นก้าวระวังให้กับประเทศกันอย่างไรอะค่ะในรูปแบบใหม่
ครับ ผมเนี่ยเดี๋ยวค่อยมาถามเรื่องที่ผ่านมาที่หลัง
ค่ะ
เอาตอนนี้ก่อนเลย เป้าสุดท้ายจริง ๆ คืออะไร
พันธมิตรต้องการการเมืองใหม่นะคะแต่บางคนอาจจะบอกว่าพันธมิตรเนี่ยสับสนเลื่อนลอยไม่ชัดเลย
อืม อืม
เพราะว่าถ้าเราออกตัวมาวันแรกแล้วเราบอกเราต้องการการเมืองใหม่เลยเนี่ยตามหลักการเมืองไทยเนี่ยเราจะแป๊กตั้งแต่วันแรกเพราะนั้นมันจะต้องค่อยๆเปิดค่อยๆเปิดค่อยๆเปิดแล้วก็เตรียมความพร้อมกับประชาชนด้วย
ครับ แล้วไงเพราะฉะนั้นวันแรก ช่วงแรกก็อาจจะเป็นพันตำรวจโททักษิณชินวัตร ช่วงที่สองเป็นคุณสมัครสุนทรเวช
ค่ะ มัน ถูกมันก็คือเป็นการปูพื้นฐานให้ประชาชน
ช่วงนี้คุณสมชายวงศ์สวัสดิ์ซึ่งวันนี้ถือว่าประสบความสำเร็จ
ค่ะ คนไทยเนี่ยในสังคมของเราที่หลากหลายเนี่ยเรามีการศึกษาไม่เท่ากัน
อืม อืม
และโดยเฉพาะวิชาการเมืองการปกครองเรายิ่งมีไม่เท่ากันใหญ่
อืม ครับ
มันน้อยกว่าระบบการศึกษาอีกเพราะเมื่อพันธมิตรออกมารอบสองเมื่อเดือนพฤษภาคม
อืม ครับ
ในตอนบ่ายวันที่ 25 ที่เรานัดหมายกันตอนนั้นในการเมืองเนี่ยเพิ่งจะเริ่มต้นรัฐบาลได้ใหม่ๆ
อืม อืม
คนก็ด่าพันธมิตรว่าเฮ้ยเขาเพิ่งมีรัฐบาลใหม่
แต่จริง ๆ แล้วความตั้งใจมันไม่ได้เปลี่ยนเลยคุณอัญชลี
ทุกทำนอง
ความตั้งใจของการเลือกตั้ง
ไม่ไม่
การที่มีรัฐธรรมนูญที่ได้ประชามติ การเลือกตั้งที่
ไม่
ประชาชนเลือกตั้งมาแล้ว
ไม่ไม่ไม่
ทางพันธมิตรยังวิเคราะห์ว่าเป็นเรื่องเดียวกันหมด
ทุกอย่างเหมือนกันเป๊ะเลย มันเข้าอีรอบเดิมหมดเพราะนั้นมันเข้าอีรอบเดิมหมดเนี่ยถ้าไม่หยุดเอาไว้ ประเทศมันจะเสียหายมากกว่านี้หนึ่งต้องหยุดสองหยุดแล้วทำยังไงต่อไปหยุดแล้วเราก็ต้องให้ความรู้เรื่องการเมืองใหม่
อืม
การเมืองใหม่คืออะไรมันไม่ใช่ระบอบใหม่การเมืองใหม่มันก็คือของเดิมนั่นแหละแต่เป็นของเดิมที่เราไม่เคยทำมาก่อน
อะไรที่เป็นสัญญาณ ลึกๆซึ่งบนหน้าหนังสือพิมพ์อาจจะไม่ปรากฏเนี่ยที่บอกว่ามันคือความต่อเนื่อง
รัฐบาล แกนนำ ตัวที่เป็นเมนหลักในการจัดตั้งรัฐบาลเป็นพลังประชาชน
ครับ อืม
ซึ่งก็คือวิญญาณที่เหลืออยู่ของไทยรักไทย
อืม
111จากไป
อืม
คนอื่นขึ้นมาใหม่แต่111ไม่ได้ทิ้งไปไหนไปอยู่ข้างหลัง
อืม
backup
อืม
เป็นตัวที่สนับสนุนแถวหน้า
อืม
เพราะฉะนั้นทุกอย่างเหมือนเดิมเป๊ะเลยแล้วก็อดีตหัวหน้าพรรคก็ยังคงวนเวียนอยู่กับพรรคพลังประชาชน
อืม
แล้วในขณะที่มีพรรคพลังประชาชนแล้วเนี่ยซึ่งเป็นแกนหลักพรรคร่วมเนี่ยในชื่อใหม่มันก็คือพรรคเดิมแบบเดิมสมาชิกเดิม
แต่ในแนวนโยบายเนี่ยคุณอัญชลีไม่ยอมรับเลยหรือว่าประชาชน
นโยบายเดิมเลยนโยบายประชานิยมเหมือนเดิม
ใช่แต่ประชาชนเขาเลือกเข้ามาแต่ประชาชนเขาเลือกเข้ามาเนี่ย
ประชาชนเลือกมาจากไหนผลการเลือกตั้งมาจากไหน
อืม
ผลการเลือกตั้งมาจากไหน
อืม
ผลการเลือกตั้งมาจากคนที่รัก พลังประชาชนรักไทยรักไทยเดิมมันจะมีหลากหลาย
อืม
ความหลากหลายในเชิงชีวภาพของผลจากการเลือกตั้งส่วนหนึ่งมาจากฉันรักของฉันจริงๆ
ใช่ อืม
อีกส่วนหนึ่งมาจากความหลง
อืม
รักหนึ่งหลงอีกหนึ่งหลงมาจากไหนสื่อไง media influence
อืม
อิทธิพลของสื่อไงในตลอดระยะเวลาที่ผ่านมานับตั้งแต่คุณทักษิณก้าวเข้ามาจนกระทั่งถึงพลังประชาชน
แต่สื่อที่สะท้อนคุณอัญชลีก็ต้องยอมรับคุณอัญชลีก็เป็นสื่อเก่าวันนี้เราเพียงแต่กลับบทบาทกัน
อิทธิพลของสื่อไงอิทธิพลของสื่อเนี่ยทำให้การรับรู้ในเรื่องการเมืองที่แท้จริงเนี่ยมันขาดตกบกพร่องไม่สมบูรณ์
<laughs> ใช่ไหม หลงเนี่ยกับรักเนี่ยคุณอัญชลีก็ไม่ผิดไม่ใช่หรือ
ไม่ผิดหรอก
แล้วทำไมกับโอเคพันธมิตรประชาชนประชาธิปไตยเนี่ยหลายๆเรื่องก็เป็นสิ่งที่ให้การศึกษาจริงๆ
ค่ะ
ทำไมให้การศึกษาเพื่ออุดช่องโหว่ตรงนั้นไม่พอทำไมต้องให้การศึกษาถึงขนาดว่า ไปให้หมดเลย
ต้องบอกอย่างหนึ่งว่าพันธมิตรเนี่ยคุยกันมาเยอะถึงประเด็นนี้เหมือนกันนะคะว่าเอ๊ะเราจะไปกำหนดกาเกณฑ์เขามากเกินไปไหม
ครับ อืม
เราจะไปบอกเขาว่าไปฉุดกระชากเขาบอกมาทางนี้สิทางนี้มันดีนะ
อืมอืมอืม
แล้วถ้ามันเดินแบบไม่ดีล่ะ
อืม
มาทางนี้สิทางนี้มันอบอุ่นนะปลอดภัยนะแล้วถ้ามันเดินแบบไม่อบอุ่นไม่ปลอดภัยล่ะ
อืมอืม อืม
เขาจะว่าเราไหมเขาจะอะไรเราคุยกันเยอะมากนะแต่ในที่สุดมันก็มาตกผลึกที่ว่าไอ้การเมืองใหม่เนี่ยมันไม่ใช่เรื่องอะไรเลยมันเป็นแค่ keyword ว่าใหม่ แต่จริงๆแล้วมันคือระบอบประชาธิปไตยเนื้อหาของมันคือประชาธิปไตยก็คือประชาธิปไตยคือตรงไปตรงมา
ก็คือสิ่งที่พันธมิตรเห็นว่ามันมีข้อบกพร่อง
โปร่งใส ใช่
ของระบอบประชาธิปไตยในเมืองไทย
ใช่อาจจะเป็นเพราะว่าป่านที่เราจะโตมาป่านนี้เนี่ย
อืม
เราได้เจอกับการเลือกตั้งและการเมืองการปกครองในเมืองไทยเนี่ยมาเยอะมาก เราได้ทนทุกข์อยู่กับมันมานานมาก
ทำไมเมื่อไม่เห็นด้วยอ่ะไม่เห็นด้วยไม่เป็นไรแตกต่าง
ค่ะ
ทำไมเมื่อไม่เห็นด้วยต้องไปเคลื่อนไหวอย่างนี้ทำไมพันธมิตรไม่ตั้งพรรคการเมืองเข้ามาสู้ในระบบ
อ๋อพันธมิตรไม่ใช่พันธมิตรไม่ตั้งพรรคการเมืองหรอกเพราะว่าพันธมิตรเนี่ยเป็นคือส่วนหนึ่งของพันธมิตรเนี่ยมากกว่าครึ่งเป็นนักสื่อสารมวลชน
ในรัฐสภา ครับ อืม
และที่เหลือเป็น NGO ซึ่งมันก็ใกล้เคียงกัน
อืม อืม
นักวิชาการ NGO และนักสื่อสารมวลชน
เข้าใจ เข้าใจ
คือเราอยู่ใน วงสังคมการเมืองเนี่ย ด้วยความรู้สึกสับสนปนเปมานานแต่มันไม่
คือมีความรู้สึกว่าระบบรัฐสภานี่ไม่ใช่ใช่ไหม
ระบบสภาใช่ใช่แต่เราต้องการสิ่งที่ดีในรัฐสภา
ใช่ ทำไมพันธมิตรไม่ส่งคนลงไล่น้ำเอาน้ำดีไปไล่เสียหรือว่าสนับสนุนนักการเมืองดีๆให้เข้าสู่สภาแล้วก็ไล่น้ำเสียออกไปล่ะ
อ๋อไม่มันไม่ใช่ ไม่ เราอยากให้เราอยากมองไปถึงรากของมันไง
อืม
คือเราอยากให้ประชาชนเข้มแข็ง
อืม
ประชาธิปไตยคือประชาชนเข้มแข็งการเมือง
ก็คือปลูกฝังจิตสำนึกในลักษณะที่ทำกันอยู่
ถูกการเมืองจะเข้มแข็งใช่
อืม
คือเรารู้สึกว่าถ้าปล่อยมันไปอย่างนี้เนี่ยในวันที่เรายังมีกำลังวังชา
อืม
เราจะสูญเสียโอกาสที่จะเป็นส่วนหนึ่งของการช่วยเหลือชาติ
อืม
เราคิดว่าเอาละในเมื่อมันมาถึงวันนี้แล้วเนี่ยสิทธิของความเป็นมนุษย์ก็ถูกลิดรอนสิทธิของสื่อมวลชนก็ถูกคุกคามมนุษย์ในพลเมืองไทยในปัจจุบันนี้ก็กำลังจะแตกแยกคือตอนนั้นเรามองนะ
อืม ก็เลยต้องสู้อย่างนี้
ว่ามันจะแตกคือเรามองตั้งแต่ตอนนั้นเลยนะว่าคนมันจะแตกแยกแบ่งฝักเป็นฝ่ายตั้งแต่ปี48นะรู้ป่ะ
คุยกันในข้อสมมติฐานแล้ว
48เนี่ยมองแล้วนะว่าสังคมมันจะแตกแยกเพียงแต่เราไม่รู้เท่านั้นเองว่าสีอีกสีนึงมันจะเป็นสีอะไรแต่เรารู้ว่ามันแตกแน่
อืม อ่ะโอเค พักหน่อยให้พักนิดหนึ่งอยู่กับคุณอัญชลี
ค่ะ
ไพรีรักษ์นะครับรายการสุรนันท์วันนี้เดี๋ยวกลับมาคุยกันต่อช่วงที่2ครับ